กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับบุญเกิดสายซิ่งอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเอารถดั้ม vs รถกระป๊อนะครับผม เริ่มรีวิวรถดั้มก่อนนะครับผม อันนี้เราเป็นดุยหน้ารหัสอะไรไม่รู้ครับผม ตัวนี้ซื้อมานานแล้ว หนักมาก หนักมาก มันแบกดินได้เยอะอยู่นะครับ อันนี้เป็นกระป๊อ รหัส 12 มินิ 12 มินิเหรอครับ เป็นระบบ speed control นะครับ จะ vs กระเทนภายใน 3 2 1 นะครับ เริ่มโหมดธรรมดาก่อน กระป๊อเริ่มโหมดธรรมดาก่อน โหมดธรรมดา ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ 3 2 1 ล้อแข็ง 10 ล้อกินขาดนะครับผมรถ ดั้มกินขาดเลย รถดั้มกินขาดนะครับ กล้องนี้กระตุกเหลือเกิน รถดั้มกินขาดนะครับผม มาเริ่มตัวที่สองกัน ตัวที่สอง ตัวที่สองก็เร็วขึ้นนะครับ 3 2 1 แล้วทำไมไม่ขยับ รถดั้มกินขาดนะครับผม ชนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย